เอส คนพันซ่าต้องเบนซ์ซิ่งนำเบนซ์ จี แอล เอ มาแจกผู้โชคดีถึงที่เลยนะฮะเราตามไปดูดีกว่าว่าผู้โชคดีคนที่ สิบสี่ ของ เอส เป็นใครสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไหนคุณแมนวัชราวุธครับเนี่ย
ครับผมครับ
โอ้โหนี่คุณคือผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรถเบนซ์จาก เอส ส่งมีกี่ฝา
สองฝาครับ
โอ้โหสุดยอดคุณโชคดีมากเฮงจริง
ครับผมอยู่กรุงเทพเนี่ยแสนยากลำบากมากครับทำงานช่วยพ่อแม่ครับพ่อกับแม่ทำอะไรไม่ได้เลยผมต้องเป็นกำลังหลักและเหมือนบุญหล่นทับเลยครับวันนี้พ่อกับแม่ต้องนั่งแน่นอน
ฮัลโหล
แม่บอกวันนี้ผมได้เบนเดอร์วันนี้ผมจะพาแม่ไปซิ่ง
ดีใจจังเลยลูกลูกได้รถ
ยินดีด้วยนะครับแม่ครับได้เบนซ์ไปซิ่งด้วย อยากได้เบนซ์ง่ายๆเพียงแค่ดื่ม เอส แล้วส่งมาที่ดอกจันเจ็ดห้าเก้าดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝาสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ยังเหลือกองทัพเบนซ์ซิ่งอีกตั้ง สิบห้า คันรีบๆส่งกันเข้ามานะครับ โค้งสุดท้ายแล้วรีบหน่อยยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก